พริตตี้สาวแนะนำสินค้าและพิธีกร เกิดอาการช็อกหมดสติ เนื่องจากไปฉีดสารคอลลาเจนเพื่อเสริมสะโพก หรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสาวอาทิตยาเอี่ยมใหญ่ หรือน้องกระแต อายุ สามสิบสาม ปี เป็นพริตตี้แนะนำสินค้าและพิธีกร เกิดอาการช็อกเนื่องจากไปฉีดสารคอลลาเจนเพื่อเสริมสะโพก จนขณะนี้ยังนอนไม่ได้สติ ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง รายงานระบุว่าน้องกระแตไปฉีดสารคอลลาเจนเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ที่ผ่านมาและเกิดอาการช็อกหมดสติ ทำให้สมองขาดออกซิเจน จึงมีสภาพเหมือนเจ้าหญิงนิทรา ด้านนายละเมียดพ่อของน้องกระแตเปิดเผยว่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องกระแตลูกสาวฟื้นขึ้นมาจะหายเป็นปกติหรือไม่ นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าน้องกระแตได้รับคำแนะนำจากเพื่อนกระเทย และทำการนัดแนะบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นหมอ ชื่อหมอป๊อป เพื่อทำการฉีดสารคอลลาเจนเสริมสะโพก โดยสถานที่นั้นเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ย่านลาดพร้าวซอยหนึ่ง พร้อมกับบอกอีกว่าลูกสาวได้รับคำแนะนำจากเพื่อนที่เป็นพริตตี้ด้วยกัน เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าคลินิกเสริมความงาม แต่หลังจากฉีดยาไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ลูกสาวเกิดอาการหายใจไม่ออก เลยเริ่มมึนศีรษะ ทางบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นหมอ ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลลาดพร้าว เมื่อถึงโรงพยาบาล แพทย์ระบุว่าน้องกระแตหัวใจหยุดเต้น สมองขาดออกซิเจนมากกว่า สี่ นาที ส่วนคนชื่อป๊อปได้หนีไป และปิดโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้ ต่อมาเมื่อเช้าวันที่ สิบแปด กันยายน ทางครอบครัวได้ย้ายตัวลูกสาวมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง โดยกระแตเริ่มลืมตาแต่ยังขยับตัวไม่ได้ ตนรู้สึกเสียใจมาก เพราะกระแตคือเสาหลักของครอบครัวที่หารายได้ ลูกสาวยึดอาชีพพริตตี้มามากกว่า สิบ ปี ทางครอบครัวก็ได้แต่ภาวนาว่าลูกสาวจะหายจากอาการป่วย นายละเมียดกล่าว พันตำรวจเอกวิวัฒน์ คำชำนาญ ผู้กำกับกองกำกับการสวัสดิการเด็กและสตรี บชน เปิดเผยกรณีน้องกระแต พริตตี้สาวที่ฉีดสารคอลลาเจนเสริมสะโพก จนขณะนี้ยังนอนไม่ได้สติ ขณะนี้ทางตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นและทราบชื่อจริงและที่อยู่ของคนที่อ้างตัวว่าเป็นหมอดังกล่าวแล้ว กำลังอยู่ระหว่างเร่งตามหาตัวอยู่ โดยกรณีนี้มีประชาชนสนใจจำนวนมาก ขอเวลาอีกประมาณครึ่งวันจะมีความคืบหน้าในคดีนี้แน่นอน น้องกระแตเหยื่อหมอเถื่อน เมื่อวันที่ สอง ตุลา น้องกระแตนางสาวอาทิตยาพริตตี้สาววัย สามสิบสาม ปี ได้เสียชีวิตลงแล้ว เวลาประมาณ สิบจุดสี่ศูนย์ น แพทย์ระบุสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน ย้อนไปวันเหตุการณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายชัชยาผิวกลับ ซึ่งเป็นญาติของนางสาวอาทิตยา ได้เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดี กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ได้ไปเป็นเพื่อนนางสาวอาทิตยา ผู้บาดเจ็บ เพื่อไปฉีดสารคอลลาเจนเสริมสะโพกกับหมอป๊อป ซึ่งมีกลุ่มพริตตี้แนะนำมา โดยที่ตนกับนางสาวอาทิตยาไม่ทราบว่าหมอป๊อปเป็นหมอจริงหรือไม่ และไม่รู้ว่าได้ทำการเสริมคอลลาเจนเสริมความงามมานานเท่าไหร่แล้ว แต่พอมีเพื่อนในกลุ่มพริตตี้แนะนำจึงได้เดินทางไป เมื่อนางสาวอาทิตยาฉีดสารคอลลาเจนเข้าไปได้เกิดอาการมึนๆงงๆ โดยทางหมอป๊อปบอกว่าเป็นแค่อาการข้างเคียงของยาที่ฉีดเข้าไปเท่านั้นเอง สักพักอาการก็จะดีขึ้น แต่จากนั้นไม่นานอาการของนางสาวอาทิตยาไม่ได้ดีขึ้นเลย รู้สึกแย่ลง อาการหายใจติดขัด และมีอาการช็อก พอเห็นท่าไม่ดีจึงได้บอกให้หมอป๊อปพาไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง เนื่องจากว่าตนขับรถไม่เป็น จากนั้นหมอป๊อปได้ขับรถยนต์ของน้องกระแต ซึ่งเป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่น อาร์ วี โอ สีเขียว นำตัวส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลลาดพร้าว ก่อนที่จะมีการส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง ซึ่งจนขณะนี้อาการของน้องกระแตยังคงไม่ได้สติ ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ ไม่รู้สึกตัว ส่วนตนยังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายชัชยากล่าว ด้านพันตำรวจเอกวิวัฒน์กล่าวว่า หลังจากได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากญาติของผู้เสียหายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมได้เร่งประสานงานกระทรวงสาธารณสุข และได้สั่งการให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หาพยานหลักฐาน รวมทั้งสอบปากคำกับทางญาติของนางสาวอาทิตยา กระทั่งได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ขณะที่ชายที่อ้างว่าชื่อว่าหมอป๊อปได้นำตัวผู้เสียหายส่งที่โรงพยาบาลลาดพร้าว โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพชายดังกล่าวไว้ได้อย่างชัดเจน เมื่อเวลาตีสองของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบชื่อและที่อยู่แล้ว ได้จัดกำลังฝ่ายสืบสวนไปเฝ้าเพื่อทำการจับกุม ขณะเดียวกันได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายศาลอนุมัติขอหมายจับ ซึ่งคาดว่าภายในวันนี้จะสามารถจับกุมคนที่อ้างตัวว่าชื่อหมอป๊อปได้ เพื่อมาทำการสอบสวนและดำเนินคดี ส่วนจะเป็นหมอจริงหรือไม่นั้น จะต้องรอการสอบสวนเจ้าตัวอีกครั้ง พันตำรวจเอกวิวัฒน์กล่าว ในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้ทำกำลังไปควบคุมตัวหมอป๊อปและตรวจค้นพยานหลักฐานในจุดที่หมอป๊อปไปทำการฉีดสารคอลลาเจน จนทำให้นางสาวอาทิตยาเป็นเจ้าหญิงนิทรา จากนั้นจะนำตัวมาสอบสวนที่บกดสในคืนนี้ และในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน จะมีการนำตัวหมอป๊อปมาทำการแถลงข่าวด่วน โดยให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ทำการแถลงข่าวที่บชน.ในเวลา สิบนาฬิกา ที่กองบังคับการตำรวจนครบาล หมอป๊อปกราบเท้าพ่อแม่พริตตี้สาว อ้างฉีดสารให้คนอื่นไม่มีปัญหา ตำรวจตั้งสามข้อหาหนักหมอป๊อป ฉีดฟิลเลอร์ให้สาวพริตตี้จนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา อ้างฉีดให้คนอื่นไม่มีปัญหา ก้มลงกราบพ่อแม่เหยื่อ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพันตำรวจเอกวิวัฒน์ คำชำนาญ ผู้กำกับกองกำกับการสวัสดิการเด็กและสตรี ตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุข ร่วมแถลงจับกุม นายธนัท ณัฐวีรกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี หรือที่รู้จักกันในนามของวงการเสริมความงามว่า หมอป๊อป ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอ้างตัวเป็นแพทย์ ฉีดสารฟิลเลอร์ให้กับนางสาวอาทิตยาเอี่ยมใหญ่ หรือน้องกระแต พริตตี้สาว จนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา โดยหมอป๊อปได้ก้มลงกราบแทบเท้าพ่อแม่ของน้องกระแต กราบขอโทษที่มีส่วนเป็นต้นเหตุทำให้น้องกระแตต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง และได้ลาออกมา จากนั้นได้รับฉีดสารฟิลเลอร์และสารกลูตาไทโอนให้กับพริตตี้สาวมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ราย โดยที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากระทั่งฉีดสะโพกให้น้องกระแต โดยใช้สารฟิลเลอร์ที่ไปรับมาจากพริตตี้คนหนึ่ง โดยคิดค่าฉีด สี่หมื่น บาท จากนั้นน้องกระแตหายใจไม่ออกเหมือนกับหมดสติ ตนจึงรีบพาส่งโรงพยาบาล พอเห็นข่าวทางสื่อทำให้เครียดมาก จึงติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้ระหว่างการสอบปากคำ หมอป๊อปไม่ยอมเอ่ยถึงได้นำสารเสริมความงามมาจากที่ใด แต่ได้กล่าวเพียงว่า หญิงสาวที่ต้องการเสริมความงาม ว่าอย่าไปฉีดกับหมอเถื่อน ควรไปทำกับคลินิกที่ได้มาตรฐาน เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าหมอป๊อปทำงานคู่กับพริตตี้สาวคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในชื่อน้องโบกี้ โดยพริตตี้สาวคนนี้จะจัดเตรียมสารเสริมความงาม ทั้งหลายมาให้กับหมอป๊อปที่รับหน้าที่ฉีดสารเข้าร่างกายให้หญิงสาวที่ต้องการเสริมความงาม ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลจับกุมมาสอบสวน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งสามข้อกล่าวหา คือประกอบกิจการและสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและได้รับอนุญาต มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และ สาม กระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สน.พหลโยธิน เจ้าของท้องที่ไปดำเนินคดี ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องพิจารณา แปดศูนย์สี่ ศาลอาญา ถนนรัชดา ศาลพิพากษาจำคุก สอง ปี นายธนัท นันวีรกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี หรือหมอป๊อป จำเลยในความผิดกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่คำให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงเหลือจำคุก หนึ่ง ปี โดยศาลพิเคราะห์และเห็นว่า นายธนัทหรือหมอป๊อป ไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน และได้ชดเชยค่าเสียหายให้แก่มารดาผู้เสียหาย แต่การที่จำเลยมิได้รับอนุญาตหรือประกอบการวิชาชีพเวชกรรมจากแพทยสภา ฉีดสารฟิลเลอร์เข้าร่างกายของผู้ตาย โดยปราศจากความรู้ความชำนาญใดๆ ทั้งที่ยังเรียกค่าตอบแทนเป็นการกระทำที่ไม่ได้นำพาและหาได้คำนึงถึงอันตรายไม่ ที่อาจจะก่อให้เกิดถึงสุขภาพแก่ชีวิตของบุคคลอื่น ลักษณะของการกระทำความผิด และพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง การรอการลงโทษจำคุกจำเลย ย่อมไม่เหมาะสมกับความผิดและไม่ทำให้จำเลยเกรงกลัวหรือหลาบจำ กรณีจึงยังไม่มีเหตุให้โอกาสจำเลยกลับตัวด้วยการรอการลงโทษ จึงพิพากษาดังกล่าว